อ่ะทีนี้เรามาดูครับ ในโลภะจิตนี่นะมันเป็นงี้จิตเป็นงี้ดวงที่หนึ่ง อ่านี่ โลดวงที่หนึ่ง โล ที่หนึ่งบวกสิบเก้าอ่ะ นะครับอ่ามีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปนะครับ นี่เขาเรียกชาติชรามรณะ นะ ในโลภะดวงที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ขณะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะแต่ละขณะเนี่ยนะ มันมีเจ็ดขณะในวิถีหนึ่งใช่ไหมแต่ละขณะเราเรียนขณะที่หนึ่งก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็เหมือนกัน มีอวิชชาอยู่ไหมครับ อ่ามีเห็นไหมมีอวิชชาอวิชชาคือองค์ธรรมคืออะไรครับ โมหะนี่ไงมีอวิชชาใช่ไหมโมหะนี่ไง อ่าโมหะนี่ โมหะ มีสังขารไหม สังขารคือเจตนาอ่าเราเรียนมาแล้วใช่ไหมสังขารได้แก่เจตนากรรมนี่ เพราะฉะนั้นนะครับ โมหะเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยแก่เจตนาอย่างนี้ นี่ก็เป็นปัจจัยในจิตดวงเดียวกันเลย เนี่ยอวิชชาเป็นปัจจัยแก่สังขารหมายถึงโมหะเป็นปัจจัยแก่เจตนา ต่อมาครับสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ วิญญาณคือจิตใช่ไหมครับ มันก็คือนี่แหละครับเจตนาสมมติถ้าผมเขียนจิตข้างใน เจตนาก็เป็นปัจจัยแก่จิต อย่างเงี้ย นะครับ พอตอนนั้นนะครับวิญญาณคือจิตเป็นปัจจัยแก่นามนามคืออะไรครับ คือเจตสิกสิบเก้าตัว สิบเก้าตัวเนี่ยเขาเรียกว่านาม เพราะนามเนี่ยเราเรียนมาแล้วว่าได้แก่ตัวเจตสิกใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามก็หมายถึง จิตเป็นปัจจัยแก่เจตสิกสิบเก้า อ่านี่ นะ เจตสิกสิบเก้าตัวเพราะในนี้มีมีมีอยู่สิบเก้าตัวใช่ไหม วันไอ้สิบเก้าตัวเนี่ยเขาเรียกว่านาม นะครับเนี่ยวิญญาณคือจิตเป็นปัจจัยแก่นามคือเจตสิกสิบเก้า ต่อมานามคือเจตสิกสิบเก้าเป็นปัจจัยแก่มนายตนะมนายตนะคือจิตอีกก็แหละ ก็เท่ากับว่าเมื่อจิตเป็นปัจจัยแก่เจตสิกเจตสิกก็เป็นปัจจัยแก่จิตด้วย เนี่ยซึ่งกันและกัน แต่คราวนี้เขาเรียกว่ามนายตนะ อ่าไม่ใช่เรียกว่าวิญญาณนะนะ ก็เรียกว่านามคือเจตสิกสิบเก้าเป็นปัจจัยแก่มนามนายตนะคือจิต แต่นี้ในดวงเดียวกันเนี่ยจิตเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ในนี้มีผัสสะไหม มีนี่ไง เราเขียนแล้วนี่ไงมีผัสสะอยู่เห็นไหมครับ มนายตนะนะครับคือจิตเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนาในจิตดวงเดียวก็มีเวทนาไหมมีก็เนี่ยผัสสะก็เลยเป็นปัจจัยแก่เวทนา ในดวงเนี้ยมีโลภะไหมคือตัณหา มีนั่นก็คือเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาคือโลภะ เพราะในนี้มีโลภะอยู่ ต่อมาครับ ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน อุปาทานมีสี่ตัวใช่ไหมกามุปาทานคือโลภะไปแล้ว แล้วก็อีกสามตัวเป็นทิฏฐิใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือ ตัณหาคือโลภะเป็นปัจจัยแก่ทิฏฐิสามตัวที่เหลือ อ่าเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยแก่ทิฏฐิ นะ ซึ่งเป็นอุปาทานต่อมาอุปาทานเป็นปัจจัยแก่ภพ นะครับไอ้คำว่าภพเขาเนี่ย เขาหมายถึงตัวจิตเจตสิกทั้งหมดนะเว้นอุปาทาน นะก็หมายความว่า ทิฏฐิ เป็นปัจจัยแก่จิตเจตสิกทั้งหมด เว้นตัวทิฏฐิ ถามว่าทำไมเว้นเพราะทิฏฐิยกขึ้นมาเป็นเหตุ นึกออกไหมครับ เพราะว่าคำว่าอุปาทานตรงนี้หมายถึงทิฏฐิใช่ไหม คำว่าภพเนี่ยหมายถึงจิตเจตสิกทั้งหมด จำไม่ดีนะครับภพเนี่ยในพิธรรมหมายถึงจิตเจตสิกทั้งหมดเรียกว่าภพนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่า ถ้าผมลบพวกนี้นะ สมมุติถ้าเป็นอุปาทานนะครับ ก็เท่ากับทิฏฐิ เนี่ย เป็นปัจจัยแก่เจเท่าไหร่ครับสิบแปดที่เหลือใช่ไหม บวกจิตหนึ่ง เนี่ยเขาเรียกว่าภพ ทิฏฐิ อุปาทานคือทิฏฐิเป็นปัจจัยแก่ภพคือเจตสิกสิบแปดที่เหลือแล้วก็จิตหนึ่ง อ่านะครับ ต่อมาภพนะครับ ภพนะ เว้นทิฏฐิออกไป นะครับเพราะว่าภพในที่นี้มันเอาแค่เจตสิกสิบแปดแล้วก็จิตหนึ่งภพนะครับเป็นปัจจัยแก่ชาติก็คือตรงนี้ขณะเกิด นี่นะครับก็คือเจตสิกสิบแปดจิตหนึ่งเป็นปัจจัยแก่ชาติ นะครับ ส่วนชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ <laughs> อย่างเงี้ย ในจิตดวงเดียว อ่า <coughs> อ่าแต่นี้เอาใหม่ไล่ไปทีละอันอ่ะผมจะไล่ทีละอันนะบางคนอาจจะตามไม่ทัน นะตามเผื่อตามไม่ทันนะเอาใหม่นะ
เก่ง
อ้าวนะ
ยังไม่เคยเห็นน้องจีสอน เป็นอาจารย์ที่เงียบอาจารย์เงียบ
อ่ะผมยกผมยกทีละอันนะครับ ในโลภะดวงที่หนึ่งมีเจตสิกสิบเก้านะสิบเก้าคือพวกนี้นะ เรามาดูว่าในโลภะดวงที่หนึ่งเนี่ยมีอวิชชาไหม มีใช่ไหมอวิชชาเป็นปัจจัยแก่อะไร สังขารสังขารองค์ธรรมได้แก่อะไรเจตนา เราก็มาดูเอ๊ะในดวงที่หนึ่งเนี่ย มันมีอวิชชาไหม มีคืออะไรอวิชชาคืออะไร โมหะ มีและมีสังขารคือเจตนาไหมมี นี่มีเจตนา ฉะนั้น อวิชชาคือโมหะ จึงเป็นปัจจัยแก่สังขารคือ คืออะไรครับคือเจตนา อ่านี่ตอนหนึ่งนะเอาไปทีละอัน นะครับจบแล้วอวิชชาไปแก่สังขาร แบบนี้นะ ต่อมา สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ ในเนี้ยมีสังขารคืออะไรครับเจตนาอยู่ใช่ไหม อ่ามีเจตนานะเนี่ยสังขารคือเจตนา สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณวิญญาณคืออะไรครับคือจิตใช่ไหม แล้วไอ้ในดวงเนี้ยมันมีจิตอยู่ไหม อ่ะก็คือสังขารคือเจตนาเป็นปัจจัยแก่วิญญาณคือจิต เนี่ยครับเป็นเป็นปัจจัยแก่วิญญาณคือจิต นะ ต่อมาครับ วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นาม วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นาม วิญญาณคืออะไรครับคือจิตใช่ไหมครับ อ่านี่จิตนะ นามคือเจตสิกที่เหลือทั้งหมดสิบเก้าเนี่ยเขาเรียกว่านาม เพราะฉะนั้นนะครับ เจ สิบเก้า นี่เราเขียนอย่างนี้ คืออะไรครับวิญญาณคือจิต เป็นปัจจัยแก่นามคือเจตสิกสิบเก้า อ่านึกออกนะตามนี้นะนี่ไปทีละอันเลยนะ นะครับต่อไปนามเป็นปัจจัยแก่อะไรครับ มนายตนะ นามคือเจตสิกสิบเก้าเหมือนเดิมมนายตนะก็คืออะไรครับคือจิตนั่นแหละมันก็ย้อนกลับไป นี่ นามคือเจตสิกสิบเก้าเป็นปัจจัยแก่มนายตนะคือจิต อ่าอย่างนี้นะซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อมาครับมนายตนะคือจิตเป็นปัจจัยแก่ผัสสะใช่ไหม อ่าจิตนี่จิตเราคงไว้ไม่ต้องลบ แล้วในนี้มีผัสสะไหม ก็เขียนผัสสะไป นะครับ ก็เท่ากับว่า มนายตนะคือจิตเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ อย่างเงี้ยที่อยู่ในจิตดวงเดียวกัน ใช่ไหมครับ ต่อไปผัสสะเป็นปัจจัยแก่อะไรครับ เวทนา ในนี้มีเวทนาไหม มีครับเนี่ยมีเวทนา ผัสสะก็เป็นปัจจัยแก่ เวทนา อ่าอย่างเงี้ยเห็นไหม ผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนา ต่อไปเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาในนี้มีตัณหาไหม มีครับนี่มีตัณหาคือโลภะอยู่ใช่ไหม มีตัณหาคือโลภะ เนี่ยเราเขียนโลภะไป เวทนา เป็นปัจจัยแก่ตัณหาเนี่ยเวทนาเป็นปัจจัยแก่โลภะนั่นเอง นี่นะครับ ต่อไปตัณหาเป็นปัจจัยแก่อะไรครับอุปาทาน นะตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน ปกติอุปาทานเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ สี่หนึ่งอะไรครับ กามุปาทานสอง ทิฏฐุปาทานสามศีลปตุปาทานสี่อัตตวาทุปาทาน กามุปาทานองค์ธรรมคือ โลภะ ทิฏฐุปาทานศีลปตุอัตตวาทุปาทานองค์ธรรมคือทิฏฐิเหมือนกันใช่ไหม ทีนี้นะครับ ไอ้ตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทานเนี่ย กามุปาทานน่ะคือโลภะ นะกามุปาทานคือโลภะใช่ไหมในจิตดวงหนึ่งเนี่ย จะบอกว่ามันมีโลภะสองตัวพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันมีโลภะสองตัวพร้อมกันไม่ได้จะบอกว่าโลภะตัวหนึ่งเรียกว่าตัณหาโลภะอีกตัวหนึ่งเรียกว่ากามุปาทาน ได้ไหมไม่ได้ เพราะจิตขณะหนึ่งต้องมีโลภะตัวเดียว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราจะเอาตัณหาเป็นปัจจัยแก่กามุปาทานในจิตดวงเดียวกันได้ไหม ไม่ได้ นะ เออมันไม่ได้แต่ถ้าทำไมครับ ถ้าในจิตดวงเดียวนี่นะ มันมีโลภะสองตัวเกิดร่วมกันตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัณหา ตัวหนึ่งเรียกว่ากามุปาทานถ้าแบบเนี้ยตัณหาโลภะตัณหาเป็นปัจจัยแก่โลภะกามุปาทานได้ แต่ความจริงมันมีได้ไหมครับในดวงเดียวมันมันจะมีโลภะหนึ่งตัวไอ้สองตัวได้ไหมไม่ได้ มันมีโลภะตัวเดียว เพราะฉะนั้นนะครับตัณโลภะคือตัณหาจะเป็นปัจจัยแก่โลภะคือกามุปาทานในจิตดวงเดียวกันไม่ไม่ได้ แต่ถ้าตัณหาเป็นปัจจัยแก่ทิฏฐิได้ไหม ได้นะครับเพราะในนี้มันมีทิฏฐิอยู่ไหมครับ มีทิฏฐิอยู่ใช่ไหม อ่าทิฏฐินี้เราเรียกว่าอะไรครับทิฏฐุปาทานทิฏฐุปาทานเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอะไรครับ อย่างนี้ ตัณหาคือโลภะ เป็นปัจจัยแก่อุปาทานสามที่เป็นทิฏฐิ นี่ เนี่ยตัณหาคือโลภะเป็นปัจจัยแก่อุปาทานที่เป็นทิฏฐิ อย่างนี้ได้ นะครับ ทีนี้ต่อไปอุปาทาน เป็นปัจจัยแก่ภพ คำว่าภพเนี่ยนะครับ มันคืออะไรคือจิตทั้งหมดจิตเจตสิกทั้งหมด นะเขาเรียกว่าภพ เมื่อกี้นะครับได้บอกเลยว่าอุปาทานเนี่ยนะครับ นะเขามุ่งหมายเอาทิฏฐิใช่ไหม อ่าทิฏฐิ นะครับ คำว่าอุปาทานเป็นแก่ภพเนี่ย อุปาทานหมายถึงทิฏฐิที่เป็นผลของตัณหานั่นแหละ นะ ทิฏฐิอุปาทานคือทิฏฐิเป็นปัจจัยแก่ภพภพเนี่ยคืออะไรคือจิตเจตสิกที่เหลือจิตหนึ่ง บวกเจเท่าไหร่ครับสิบแปด สิบแปดเว้นอะไรครับเว้นทิฏฐิ ซึ่งเป็นตัวเหตุ อ่ามันก็เท่ากับว่า นี่ครับ อุปาทานสามเป็นปัจจัยแก่ภพคือจิตหนึ่งเจตสิกที่เหลือสิบแปด จริงๆเจตสิกมีสิบเก้า แต่ตัดทิฏฐิออกเพราะทิฏฐิมันเป็นเหตุ อ่าก็ต้องตัดยกออกออกทิ้งออกไป ก็เท่ากับว่า อ่าอุปาทานคือทิฏฐิเป็นปัจจัยแก่ภพคือจิตหนึ่งเจตสิกสิบแปด นะคำว่าภพเนี่ยหมายถึงจิตเจตสิกทั้งหมดอ่ะนะครับแต่ต้องเว้นตัวที่เป็นเหตุเอาไว้ ก็คืออุปาทาน นะ ทีนี้ต่อมานะครับ พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะ อุปาทาน เป็นปัจจัยแก่ภพ ภพก็คืออะไรครับก็คือจิตหนึ่งเจตสิกสิบแปดเป็นปัจจัยแก่อะไรครับ ชาตินี่ครับภพเป็นปัจจัยแก่ชาติภพก็คือจิตหนึ่งเจตสิกสิบแปดเว้นทิฏฐิอะไร นะครับเว้นทิฏฐิไปเป็นปัจจัยแก่ชาติ อ่าเนี่ยก็เป็นปัจจัยแก่ชาติคือความเกิด ชาติก็เป็นปัจจัยแก่ครับชราและมรณะทั้งสองที่เหลือ อ่าเนี่ยชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ เนี่ยเพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทก็เลยมีได้ในขณะจิตเดียว <laughs> นะขณะจิตเดียว นะครับ <coughs> อ่าทีนี้นะครับ <coughs> พอได้ดวงนี้นะ เราก็แค่เปลี่ยน โลภะดวงที่หนึ่งเป็นโลภะดวงที่สองมีเจตสิกเท่าไหร่ อ่ายี่สิบเอ็ดเพิ่มอะไรครับ ถีทุกะ เนี่ยเพิ่มถีทุกะสองใช่ไหมถีนมิทะ นะครับ <coughs> วิธีการนี่นะ เหมือนกัน ดวงที่สองก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นเพียงเปลี่ยนจาก สิบเก้าเป็นอะไรเท่านั้นครับยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเองนอกวิธีการอย่างเดียวกันเลย ไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ เนี่ยก็เป็นยี่สิบเอ็ดไป นะ เพราะในหนังสือเนี่ยนะเขาจะแสดงสี่ดวงพร้อมกันเลย เพราะอะไรครับเพราะมันเหมือนกัน ทิฏฐิคตะสัมปยุตสี่ นะครับ แสดงดวงเดียวก็ได้สามดวงที่เหลือ เหมือนกันเป็นเพียงเพิ่มถีทุกะใส่เข้ามาเท่านั้นแหละ เพราะอย่างตรงเนี้ยนะครับจากสิบแปดเพิ่มอีกสองเป็นเท่าไหร่ ก็เป็นยี่สิบเนี่ยจิตหนึ่งเจตสิกยี่สิบเป็นปัจจัยแก่ชาติ <laughs> เพิ่มทีทุกะเข้าไปเท่านั้นเองก็จิตหนึ่งเจตสิกยี่สิบเป็นปัจจัยแก่ชาติ แต่ว่าไอ้ถีทุกะเวลาเกิดจริงๆไม่ได้เกิดคู่กันนะ เออมันมันมันต้องเกิดทีละหนึ่งนะแต่อันนี้พูดให้ฟังนะครับเต็มที่อ่ะพูดอย่างสูงสุดแต่จริงๆแล้วมันต้องอะไรครับต้องเอาแค่สิบเก้า ทำถีนะเอ้ยโทษที ถีนะมิทะเนี่ยมันเกิดพร้อมกันผมพูดผิดนะโทษทีนะไอ้ถีนะกับมิทะเนี่ยต้องเกิดพร้อมกันเสมอ แต่เป็นเพียงว่าอะไรอาจจะเด่นกว่ากัน นะถีนะเด่นกว่ามิทะมิทะเด่นกว่าถีนะแต่ว่าทั้งสองตัวเนี้ยนะครับต้องเกิดพร้อมกันนะ แต่ว่าเกิดบางครั้งบางคราวเออเขาเรียกว่าสหกทาจิเจตสิก เจตสิกในการบางคราวแต่ต้องเกิดพร้อมกันเสมอ นะครับได้แก่ถีนะมิทะ นะครับ แต่ที่เกิดไม่พร้อมกันเนี่ยก็พวกอีสามัชยกุกุจะใช่ไหม ถ้าอีสาเกิดมัชยะไม่เกิดอย่างนี้นะครับมัชยะเกิดอีสาไม่เกิดแต่ถ้าถีทุกะเนี่ยต้องเกิดพร้อมกันเสมอ อ่ะผมจะจบทิฏฐิคตะสามสี่เพราะมันเหมือนกัน จะไปทิฏฐิวิป วิปจะไม่เหมือนเลยครับ อ่าลองดูนะ จะเป็นวิปแล้ว โลภะวิปยุตนะครับดวงที่สาม มีเจตสิกสิบเก้าเหมือนกัน ใช่ไหม อ่าสิบเก้าเปลี่ยนจากทิฏฐิเป็น นอกนั้นเหมือนกันหมดไหมครับ เหมือนกันหมดครับนี่ เปลี่ยนจากทิฏฐิเป็นมานะเพิ่มแทนที่ นะครับเนี่ย แทนที่นะ อ่าทีนี้มาดูนะครับ มันจะมีพิเศษประกันหน่อย โลภะจิตดวงที่สาม นะมีเจสี่สิบเก้านะครับวิธีการเดียวกันเลยครับ ในดวงที่สามนี่นะ อวิชชามีไหมครับ มีใช่ไหม อ่าเราก็ใส่เข้ามาอ่ะมีอวิชชาคือโมหะ มีสังขารไหม คืออะไรครับ อ่าเจตนา อย่างเงี้ยก็เรียกว่าโมอวิชชาคือโมหะเป็นปัจจัยแก่สังขารคือเจตนา เห็นไหมเหมือนกันเลยตอนนี้ยังเหมือนกันไม่มีอะไรต่างกันเลย ต่อมาสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ อ่าสังขารคือเจตนาเหมือนเดิม วิญญาณคืออะไรครับ จิตครับ เราก็ใส่จิตมาแทน นี่สังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณก็ย้อนขึ้นมาข้างบน สังขารคือเจตนาเป็นปัจจัยแก่วิญญาณ นะครับ ต่อมาวิญญาณเป็นปัจจัยแก่นาม อ่าวิญญาณเป็นปัจจัยแก่นามวิญญาณก็คือจิตนามคือเจตสิกเท่าไหร่ สิบเก้านี่ไง วิญญาณเป็นปัจจัยแก่นาม นาม ต่อมานามเป็นปัจจัยแก่มนายตนะมนายตนะก็คืออะไรครับก็คือจิตนี่ไง นามคือเจตสิกเก้าเป็นปัจจัยแก่มนายตนะ คือจิต ใช่ไหมต่อมาจิต เป็นปัจจัยแก่อะไรครับ จิตมนายตนะคือจิตเป็นปัจจัยแก่ ผัสสะนี่ไง ผัสสะ นี่ มนายตนะคือจิตเป็นปัจจัยแก่ผัสสะ ต่อมาผัสสะเป็นปัจจัยแก่เวทนา ในนี้มีเวทนาไหม มีครับนี่มีเวทนา ก็เท่ากันนี่ไงครับผัสสะ เป็นปัจจัยแก่เวทนา เวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาในนี้มีตัณหาไหมยังมีไหมตัณหา มีครับก็คือโลภะ ใช่ไหมคือโลภะ นี่เวทนา เป็นปัจจัยแก่ตัณหาคือโลภะ ต่อมาตัณหาเป็นปัจจัยแก่อุปาทาน
เปลี่ยนเป็นมานะ
ในนี้นะครับ อุปาทานมีสี่ใช่ไหมคือโลภะ เหมือนเดิมตัณหา โลภะคือตัณหาจะเป็นปัจจัยแก่โลภะคือกามุปาทานได้ไหมไม่ได้ เพราะมันตัวเดียวกัน มันก็เหลือทิฏฐิอ้าว ตัณหาคือโลภะเป็นปัจจัยแก่ทิฏฐิ
แต่ตัวนี้เป็น
ในนี้มีทิฏฐิไหม
เป็นเป็นทิฏฐิวิป
ไม่มีทิฏฐิอ้าวแล้วจะเอายังไงดีเนี่ย
เป็นมานะ
อะไรจะมาแทนอุปาทาน
ความถือตัว
ฮะ อะไรมาแทนอุปาทานดี
มานะดีไหม
เออเพราะว่าในโลภะวิปมันไม่มีทิฏฐุปาทานสีลัพพตุปาทานอัตตวัตถุปาทานจะเอาอะไรมาแทนอุปาทาน เออจะเอาอะไรมาแทนอุปาทาน ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออนี่ดูในนี้เขาเอาอะไรมาแทน
เอาอะไร
ดูในหน้า หน้าอะไรดีครับหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองบรรทัดล่างสุด ล่างสุดเลยนะ ความเป็นไปของปฏิจจสมุปบาทในทิฏฐิคตวิปสี่นี้ มีพิเศษตรงนี้เวทนาปัจจยาตัณหาใช่ไหม ตัณหาปัจจยาอธิโมกโข อ่านี่เอาอธิโมกเจตสิก มาแทนอุปาทาน และอธิโมกขะปัจจยาภโว อ่าแทนที่จะอุปาทานปัจจยาภโวนะ เป็นอธิโมกขะปัจจยาภโวไป <laughs> แทนหรือตัณหาปัจจยาอุปาทานังใช่ไหมปกติใช่ไหม ก็เปลี่ยนไปเลยครับตัณหาปัจจยาอธิโมกโข นะแล้วก็แทนที่จะเป็นอุปาทานปัจจยาภโวก็เป็นอธิโมกขะปัจจยาภโวแทนก็คือเอาที่อธิโมกเจตสิกมาแทนอุปาทาน
การตัดสินอารมณ์
เพราะอะไรครับเพราะว่าอธิโมกข์เนี่ยมีสภาวะคล้ายอุปาทาน นะอุปาทานเนี่ยมันมันมันยึดมั่นไอ้การว่ายึดมั่นเนี่ยแสดงว่าเขาตกลงใจตัดสินที่จะยึดยึดแล้วอ่ะ <laughs> ทีนี้อธิโมกข์เนี่ยเป็นสภาพตัดสินใจในอารมณ์ตกลงใจในอารมณ์เพราะฉะนั้นเขาบอกมีสภาพคล้ายอุปาทาน เอาธรรมะที่คล้ายอุปาทานนั่นแหละครับมาแทนที่อุปาทาน นะ
แต่ที่โมกนี่มันอยู่ในปฏิณกะ
นี่
ปกิณกะ
หกอยู่แล้วนี่อาจารย์
อ่าใช่เราก็เอามานี่ไงก็เอาเอาอธิโมกข์มาแทน
อ๋อดึงออก
อ่าก็ดึงมานะเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่เอาอุปาทานแล้วคราวนี้ นะตรงนี้ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็นอธิโมกข์ นี่เปลี่ยนเป็นอธิโมกข์ไป นะครับ แล้วในโลภะดวงที่สามเนี่ยมันมีอธิโมกข์อยู่ไหม มีนี่ไง
อยู่แล้ว
เมื่อกี้เราหานี่ไงอธิโมกข์นี่มีอยู่ งั้นก็ใส่อธิโมกข์ ก็เป็นอย่างนี้ครับ ตัณหาปัจจยาอธิโมกโข นี่ก็เป็น ตัณหานี่แหละครับ โลตัณหาคือโลภะเป็นปัจจัยแก่อธิโมกข์เจตสิก อ่าต่อไปอธิโมกขปัจจยาภโว ก็ภโวคือจิตเจตสิกทั้งหมดแต่เว้นอะไรครับเว้นอธิโมกข์ที่เป็นตัวปัจจัย ก็เท่ากับจิต หนึ่งบวกเจ สิบแปด นี่อธิโมกข์เป็นปัจจัยแก่ภพนี่ ภพคือจิตเจตสิกที่เหลือ เว้นอธิโมกข์ ต่อจากนั้นอธิโมกข์ ต่อจากนั้นนะครับภวะเป็นปัจจัยแก่อะไรครับชาติ ชาติเป็นปัจจัยแก่อะไรครับชรา ชราเป็นปัจจัยแก่มรณะ นี่ชาติเป็นปัจจัยแก่ชรามรณะ นี่แบบนี้นะครับ ดวงที่สามนะครับวิปสี่ดวงอะเหมือนกัน เพราะไม่มีทิฏฐิเหมือนกัน
อาจารย์ครับแต่ว่าดวงที่สามเนี่ยมันในเจตสิกมันมีมานะด้วยใช่ไหม
อ่ามีมานะก็อยู่ใน มานะก็อยู่ในสิบแปดนี่ไป อธิโมกข์เป็นปัจจัยแก่ไอ้ที่เหลือเนี่ย
ต้องไปซื้ออะไรมาเยอะ
นะครับ นะเนี่ยอธิโมกข์เป็นปัจจัยแก่จิตหนึ่งเจตสิกสิบแปด สิบแปดก็มีมานะด้วยนะ อ่าเอามานะมาแทนที่ทิฏฐิไง นะครับ แล้วก็ภวะคือจิตหนึ่งเจตสิกสิบแปดเป็นปัจจัยแก่ชาติ ชาติเป็นปัจจัยแก่ชราและมรณะ นี่ นะครับวิปยุตนะครับสี่ดวงเนี่ยแสดงดวงเดียวพอเพราะที่เหลือเหมือนกันหมด เป็นเพียงเปลี่ยนจำนวนเจตสิกอาจจะแตกต่างกันไป นะครับแต่ว่าวิธีการแสดงเนี่ยเหมือนกัน อ่าอันนี้จบเกี่ยวกับโลภะแปด นะปฏิจจสุบาทที่เป็นโลภะ ใช่อุปาทะถีติพังคะอุปาทะก็เป็นชาติ ถีติก็เป็นชรา มรณะก็เป็นพังคะเขาเรียกว่าคณิกะชาติคณิกะชราคณิกะมรณะ อ่าเกิดแก่ตายแบบมีขณะขณะ <laughs> เกิดแก่ตายเป็นขณะ นะเพราะฉะนั้นเราเราเนี่ยมีชีวิตเนี่ยอยู่เพียงชั่วขณะจิตเดียวนะ อันนี้พระสารีบุตรแสดงเอาไว้เลยนะครับ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายมีเพียงชั่วขณะจิตเดียวเท่านั้น
ทำไมการสืบต่อสังสารวัฏมันยาวนานจัง
อ่า
เพราะอวิชชาเนี่ยมัน
อ่าก็เนี่ยเพราะเพราะยังมีอวิชชานี่แหละ
ต่อเนื่อง
เอาถือว่าเราถวายอาหารพระเนี่ย
ครับ
ถ้าเราทำอาหารดีๆไปถวายเนี่ยเราควรจะเป็นบุญหรือเป็นบาป
เป็นบุญ
อ้าวเพราะว่าพระก็จะเกิดกิเลสนะ
ก็ไม่เป็นไร
กินแล้วอร่อยอ่ะ เพ <laughs> ลิดเพลินอย่างเงี้ย
เพราะว่าเราทำกุศลเพื่อที่จะพัฒนากุศล
เพราะว่าเออ เวลาเราถวายเนี่ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้มีเจตนาให้ท่านเกิดกิเลสนะมีใครคิดบ้างไงไม่มีใครคิดหรอกครับ
ครับ
คิดให้ได้ให้ท่านได้รับความผาสุก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ได้รับความดีความปราณีต
เออ ได้รับความผาสุกนะครับสุขกายไม่เกิดความหิวเกิดความทุกข์กาย เนี่ยท่านจะได้มีมี โอกาสในการเจริญสมณธรรมตามเพศสภาพของท่าน นี่เราคิดแบบนี้นะแล้วเราไม่ได้คิดเออเดี๋ยวต้องให้เกิดกิเลสเยอะๆจะได้สึกออกมาอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้คิดอย่างนี้หน่อย
ไอ้นั่นก็ต้องไปดูเจตนา
มันคนละมันคนละหน้าที่นะ
ครับ
คือพระก็มีหน้าที่ต้องระงับกิเลสตัวเองอ่ะ <laughs> เป็นหน้าที่ของพระ <laughs> ใช่ไหมพระก็มีหน้าที่ต้องระงับกิเลสตัวเอง คือโยมก็จะถวายของปราณีตจีวรอย่างดีนะครับปัจจัยสี่ในอย่างปราณีตอย่างดีอะไรเท่าไรก็ตามเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องบุญของโยม นะเพื่อให้ท่านสะดวกในการประพฤติพรหมจรรย์แต่ตัวท่านเนี่ยท่านต้องมีหน้าที่ระงับกิเลสตัวเอง <laughs> ด้วยการพิจารณาปฏิสังขายโยอะไรซะก่อน
จริง
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
พิจารณาโดยแยบคายแล้วนะฉันบิณฑบาตเนี่ยเพื่อประโยชน์อะไรใช่ไหมใช้จีวรปราณีตใช้กุฏิที่ดีอะไรเงี้ยครับเพื่อประโยชน์อะไรนั่นก็เป็นหน้าที่ของท่านนะ
เพราะว่าที่ท่านได้รับนี่ก็เป็นวิบากท่านใช่ไหมครับ
อ่าเป็นบุญท่าน
เพราะเพราะว่าตัววิบากนี่มันก็พร้อมที่จะสร้างกรรมใหม่อยู่แล้ว
ใช่ ได้ผลดีแล้วก็อยู่ที่ว่ามีโยนิโสมนสิการอโยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าได้ของดีมีอโยก็เกิดกิเลสถ้าได้ของดีแล้วมีโยนิโสมนสิการรู้จักว่าไอ้ประโยชน์ของปัจจัยสี่เนี่ยเขาได้มาเพื่ออะไรเนี่ย
ครับ
นะกำหนดประโยชน์ก่อนใช้สอยมันก็เกิดกุศล
สติสัมปชัญญะและไอ้สติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ
อืม นั่นก็ต่างฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเอง <laughs> สรุป ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ตัวเอง ถ้าเรามีเจตนาถวายของไม่ปราณีตเนี่ยเราก็ต้องได้ของไม่ปราณีตนะอันนี้หลักพระพุทธเจ้าสอนไว้เลยนะ ผู้ให้ของปราณีตย่อมได้รับสิ่งที่ปราณีต <laughs> ผู้ให้ของที่หยาบก็ย่อมได้รับของที่หยาบ อันนี้เป็นหลักการธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่พระเจ้าก็สอนเอาไว้นะ แต่บางทีเนี่ยบางทีพระบางรูปเนี่ยอาศัยพุทธพจน์นี้ด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์
มันจะเป็น
<laughs> เพื่อให้โยมถวายของปาณีต
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
เออแต่แต่โดยหลักการมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมโดยหลักการเนี่ยคนให้ของปาณีตก็ต้องได้ก็ต้องบุญเขาปราณีตเนี่ยจะให้ผลบุญเขาจะหยาบได้ยังไง <laughs> เมื่อผลบุญเขาต้องปราณีตตาม
พระบางคน